สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะสบายดีปีใหม่ลาวเด้อมื้อนี้มื้อนี้ก็มาพบกับปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องตอนนี้สปูก็ได้อยู่บ้านคอนแต้เนาะอยู่เฮือนพ่อเฒ่ามาอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้สปูสิพาไปเบิ่งผีหมอหรือว่าผีไทยเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะลิ้นปีหนึ่งจะลิ้นครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องถ้าบ่ลิ้นก็บ่ได้อยู่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นก็เลยลิ้นเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าสิแตกต่างกันในใดจากมื้อนั้นเนาะพี่น้อง ก็กำลังสิย่างไปเนาะมากับสาวเตยพร้อมเนาะพี่น้อง <laughs> พิเศษมื้อนี้เนาะม่วนอยู่บ่เนาะอากาศก็ร้อนเนาะพี่น้องเอ้ยพอดีเลยเหมาะเจาะกับการเล่นแบบเล่นน้ำเนาะรดน้ำเนาะพี่น้องโอ้เพิ่นมีตูบเนาะน่ะตูบเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังกำลังรำเนาะพี่น้องฟ้าวไปดีกว่าเนาะตอนนี้สปูก็มาฮอดแล้วเนาะเพราะคนหลายขนาดเนาะพี่น้องแบบคนมาเบิ่งหั้นนะคนมาเบิ่งก็หลายเนาะนะมื้อนี้มีกลองเนาะพี่น้องพิเศษเนาะคนก็หลายเนาะพี่น้องหลายกว่ามื้อสปูไปถ่ายเนาะสปูบ่กล้าเข้าไปพ้อนเนาะแบบย้านผีไทยจับเนาะพี่น้องเพราะว่าปกติก็มักอยู่แล้วเนาะมักดนตรีแบบพื้นเมืองเนาะอยากลองตบกลองเนาะพี่น้องแต่ก็ย้านเนาะแบบว่าช่วงนี้ก็แบบเป็นช่วงเทศกาลเนาะพี่น้องคนในตูบก็หลายเนาะพี่น้องเอ้ยผู้หญิงตบกลองเนาะพี่น้องเพิ่นนุ่งผ้าสโรงงามเนาะ ฟ้อนไปนะเฮียงแหวนไปนำนะพี่น้อง
นี่ดูใช้ชู
อืมเฮียงแหวนแล้วนะพี่น้องบัดนี้ เพิ่นว่างามเนาะ ยังแหวนก็ต้องเอาวีให้เนาะพุ่นน่ะโอ้วีผมนะพี่น้อง เข้าใกล้บ่อยากได้แล้วพี่น้องญาติแล้วพุ่นน่ะเออ จุดหมอแคนเมื่อยเนาะพักก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนหมอแคนใหม่เนาะพี่น้อง งานนี่คือคืนเนาะพี่น้องเอ้ย
เจ็บขาก็บ่ได้เจ็บเนาะกูนี่เนาะ อีเบ้เอ้ยมือนี่กูสิเข้าห้อง ไอ ซี ยู แล้วเด้อ
ต้องใช้เชนะข่าวนำกูแล้วเราเอ้ย
เว้ยม่วนเนาะเฮ้ย เฮ้ย สิมีจังยังไงต้องภาษากันกันถือ
วินาทีนี้ทั้งแดดทั้งร้อนเนาะม่วนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย
วัดสองลิตรสามลิตรละเดือน เป็นน้ำมึงเลยนะ
อยากเข้าไปฟ้อนโอ้ยกะย้านเนาะพี่น้องย้านติดเนาะ ทรงร้อนเนาะพี่น้องเอ้ยเหือแตกเหือแตนเบิดอะ
เลือดเด้อเนี่ยเด้อเด้อ เนี่ยกันปวนปุ่มลานเป็นเลิกแต่ยังจำไหม
มาแต่พุ่นแล้วทางกำสวรรค์คำฟ้าย่อนย่อนพุ่นแล้ว นางเลย ม่วน
เอาความม่วนความซื่นมาฝากพี่น้องเนาะ คนในตูบก็นั่งเนาะ อันนั้นคือคันห่าของเพิ่นเนาะพี่น้อง คันหมอ หมอครูเนาะ
มางามแท้เนาะ
คันแม่ครูหั้นแหละเนาะ
บอกแล้วก็เลขสามกูว่าสิเอาผัวใหม่แล้วกูจะเมื่อบ้านผัว
มื้อนี้มีสิ่งเนาะ มื้อหน้าให้สาวปูไปถ่ายให้ มีแต่ฝาหม้อเนาะพี่น้อง อือ เฮ็ดหยังบัดนี้
นั่นเลยนางสีดาสิลงดินน้
อุ้ย บัดนี้
นกพยักขาว
เมื่อยก็บ่จักเมื่อยเนาะ ของแบบนี้สืบต่อรุ่นสู่รุ่นเนาะพี่น้อง แล้วแต่พี่สิจับเนาะ หมอแคนอัน <laughs> หมอแคนผู้หนึ่งเนาะ เซาเมื่อย ผู้เฒ่านี่เข้าแทนเนาะ น้ำแล้ว
เหมาะโอ้ยอยากไปเด้ มีบุญวาสนาฮอดจะบ่เด้
กูไปนำมาได้เด้อเมือง กูอยู่แต่เมืองกูอยู่ได้แต่เมืองมนุษย์เด้อ
เมื่อยก็บ่จักเมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ย
เออเมืองบาดาลกูมุดนำมาได้
หากว่ามักหากม่วนก็สาวปูขอฝากอันกดไลค์กดแชร์ให้สาวปูแหน่เด้อเพื่อเป็นกำเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูเนาะพี่น้องเอ้ย
กูเอาไอ้ น้อยแต่นาย
กองดังคักเนาะพี่น้อง ฟ้อนบ่จักเมื่อยเนาะแดดก็บ่จักแดดเนาะพี่น้องเหือไหลไคลย้อยก็ฟ้อนอยู่นี่เนาะ แดดแรงอยู่เนาะพี่น้อง แม่บาดนี้เพิ่นเซาเมื่อยเนาะเอาก็แป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องยังคึกคื้นคักบัดนี้เนาะ อากาศก็ครึ้มๆเนาะบัดนี้ มีแต่แคนก็ได้เนาะพี่น้อง มือกลองเป็นจั่งใด
น้ำเย็นแล้วก็เบียร์นางเอ้ย
อ๋อ พี่น้องคักนี่เนาะบัดนี้
หลังนี่แล้ว
พู้นน่ะ
ห้อมมันดอกหังกินฮอดบันเก่าเด้อ
โอ้ยคันไปลัดพึ่งเตยบ่เคยเด้ ลัดพึ่งแต่เฮ็ดแต่ทีเดียวค่ะเมย
เขียวเอ้ย
อีเขียวดอนโคง โอ้ยให้จะออดจะเยือนนั่นเฮือนพักไม่ใคร
ตีได้แหม มือกลองมาใหม่นะพี่น้อง
เพื่อเพื่อเพื่อในตั้งมืออยู่ สิบบ้านเพิ่นตาห้าบ้านเพิ่นลือโอ้ย ห้องปืนห้อง
แม่หมอแม่ครูเนาะเนาะ
เอ้ยเด้อเด้อเด้อบัดยนยนลาเอ้ย
เพิ่นน่ะ
ที่ไหนเด้ที่ได้บ้านทางบ้านเนาะบ้านทางเนาะไกลกันนางเอ้ยน้องไปเที่ยวไปลิ้น เสือกินยาตรงลาเด้
โอ้ขมูลลังโฮมเพในหังมัก
ม่วนคักอะพี่น้องเอ้ย
ลาได้ว่าเพื่อแต่เนี่ยตัวเถื่อบ่
วัยกลางคนก็มีเนาะวัยอันชราก็มีเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วแต่พี่หมอสิเลือกจับเนาะว่าเป็นคนใดเนาะ
เอาเลยเอาเลยมาลามาเลย มาแม่เฮือนกูเด้อ โอ้ยมีแต่ของน้องแม่น้อง
เฮ้ย วู้ฟอนนี่ก็มูลำไว้เลย นี่ถ่ายโจมอเคนเนี่ยก็มูลเลยนับว่ารัวเลยเลย เป็นถ่ายโจมอเคนหรอกว่า
อ่อนซ้อยค่ะเนาะพี่น้อง
ควรเลยเนี่ย เป็นผัดไทยใช้หมอแคนนะ เด้
เอาดอกไม้เหน็บหัวเนาะอันนั้นคือแบบมงกุฎเนาะพี่น้องหรือว่าเครื่องประดับของเพิ่นเนาะ
กระมูลชลีกลางเนี่ยจะเป็นถ่ายดอก
เพิ่นเซาเมื่อยเนาะพี่น้องเพิ่นฟ้อนหลาย
กระมูลชลีกลางเลยนะเด้นับว่าไม่เลย
เทื่อใดก็บ่ทันเพิ่นรำเนาะพี่น้อง
แม่มึงมากินปลาก่อนเปล่า เปล่าพางเมียไม่มีช้อนสีละลาย
ม่วนคักเนาะพี่น้อง
อันนี้แล้วแม่เอ้ยเอ็ดกันสิบสองอะไร เฮ็ดกันข้างสิบสี่อะไร
ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ก็แบบหาเบิ่งยากเนาะ เริ่มสิสูญหายไปเบิดแล้วเนาะพี่น้องตามกาลเวลาเนาะ
ยังกับจันแหม่ เหี่ยวลาย ไม่มาพอ เอ้ยขันบ่คาแน่แม่นดง อ้าวตรงยามเลย เล่นคักแล้วไปเนาะ เอ้ยขันบ่มาแน่แม่น แน่นอน งามเลยกาที่
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยอยากเข้าไปแจมเนาะแต่ก็ย้านเนาะพี่น้อง
เอ้ยสั่งมาได้ เรือใจ
เอ้อลิ้นน้ำเลยบัดนี้พุ่นน่ะ
แม่จักจันแม่จักจันเต่าแม่
ไปจะไหนเฮ้ยไปจะไหนก่อน
มันมาลงน้ำพายเอาให้ได้เจ้า
บ้า
วันนี้เอาในน้ำไทย
<laughs> พุยเนาะ
แม่งจักจันหน่อยนี่จะโตโผให้มันเหนียวหลาย เอาแม่มานำ
เปิดก็สิพ่อนอ้อมหอมอ่ะเนาะพี่น้อง อ้อมต้นไม้เนาะต้นทางหั้นเนาะ อืมกองก็บ่ได้ยากเนาะพี่น้อง โอ้ยม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยเซ็ตบาดนี่ โอ้ยเนาะ <laughs> อยู่อยู่สิมาพูดน้ำใส่กันแล้วพี่น้อง
เอาไปเมื่อเจอจะได้เต่า
อื้อ ลิ้นน้ำบัดนี่ ลิ้นก็พอลิ้นเนาะมันร้อนเนาะ
แม่ ร้องมันก็บ่
น่ะน่ะน่ะ
เขาช่วยทางโกยดอก
จักจันตะบันปลูมเฮ้ย
เออ เติมน้ำเลยไหมเนาะ
แค่แล้ว
นี่ปรีกูนี่แหละจะกินตอนนี้ ช่วยแล้วช่วยแล้ว
อันดำๆเนาะพี่น้องเพราะเราหั่งผึ่งเนาะ
เฮ้ยอ่ะ
เอ อเอาแพไปตู้
โอ้ แห้งหน่อย เพื่อขนาดเนี่ยเพื่อทั่วค่ายหมดเพื่อขนาด อ้าว เอ้ย ดังบ่คือออดงานแต่ดูที่ไรจะมาเจอ
นางโอ้ยหูบนาตาบ่แจ้งนี่แหละ
เรา
เออ
นั่นจะนะ คือตะดัง
เออ
เออตะดังเลย
จ้า
มัน ตาเช็ดฟังเก่ากันไปเลย
ผีเข่าเนาะพี่น้อง
เอาหักสามสิบคนเสา
อาบน้ำแล้ววันนี้
ตุ้มลูกตุ้มหลานได้ บังลาเป็นหมดเป็นหมดอีนี้เป็นพี่ก็เป็นพี่รอไหน
ถืบมือถืบตีนนะพี่น้อง
มาแล้วบ้านนี้
ตุ้มลูกต่อบ่ให้ใจแฮนลูกตุ้มลูกแดนบ่ให้ใจข้างได้ตุ้มลูกข้างได้งานคือเก่านะ
สดเด็ดเนาะพี่น้องวันนี้ เซ็ตน้ำบาทนี่
อ๋อชวนมาเป็นคู่กัน
ป๊าดเฮียงแหวนพี่น้องบาทนี่ งามอหลี ยับอ่อน อื้อหืออาบน้ำบาทนี่
เอามันเอามัน
ไปก็ต้องหลีกให้เพิ่นเนาะ บ่ได้เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องนี่คือแบบ
เด็ก
บ่แม่นมึงเจ็บหัวเข่า
ถามมันดูแหละมันเป็นหยังเอียงหัน
หลีกก่อนเนาะพี่น้องมีแต่ขี้ตมพุ่นนะ
คนสวรรค์เมืองผ่าบ่บ่ ไปฮอดใส่ แม่นลงเออ
เอ้อขอกินกิน
ได้น้อยบ่ห้ามก็ดื้อเสียก็ได้
ไหลหานนี่ไหลเฮา
ปากบ่ฟังความ แล้วเด็กน้อยๆป้าโถ ป้าโถ
คนหาย เด็กน้อยช้อง
มา
เพิ่นว่าเด็กน้อยบ่
เด็กน้อยดื้อ ให้มันพ่อแน่ มาชมน้ำนามันแน่ เว้ย ไปเที่ยว
ลิ้นเมื่อยแล้วก็กินเหล้าให้เนาะพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูสิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อปีใหม่ลาวเด้อ